เศรษฐีเฒ่าในเมืองใหญ่ เดินทางออกจากคฤหาสน์ด้วยเสื้อผ้าเก่าเก็บ รองเท้าหนังแตกขอบจนแทบหลุดจากเท้า เขาตั้งใจปลอมเป็นคนไร้บ้าน เพื่อทดสอบน้ำใจของผู้คนที่ไม่รู้จัก ลมเย็นของฤดูฝนพัดเฉี่ยว ท้องฟ้าหม่นปกคลุมเหมือนผ้าสีเทาขึงตึง เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังรัว กลิ่นโคลนและน้ำเน่าโชยจากร่องน้ำข้างถนน ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยจากความหนาว ขณะเดินผ่านตรอกแคบ เท้าสะดุดก้อนหินแหลม ร่างเขาล้มกระแทกลงบนพื้นเปียก เสียงหัวไหล่ดังกรอบเหมือนกระดูกแตกร้าว เลือดซึมออกจากข้อศอกไหลลงผสมกับน้ำฝนขุ่น ผู้คนที่เดินผ่าน เหลือบมองเพียงแวบเดียว สายตาบางคู่เต็มไปด้วยความรำคาญ บางคนเร่งฝีเท้าเหมือนไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น หัวใจเขาเริ่มหนักเหมือนหินถ่วง จนกระทั่ง หญิงสาวในชุดผ้าฝ้ายซีดจางก้าวออกมาจากเพิงไม้ ผิวคล้ำจากแดด มือสากหยาบจากการทำไร่ เธอคุกเข่าลงข้างเขาโดยไม่ลังเล น้ำตาของเธอปนกับหยดฝนบนแก้ม เธอใช้ผ้าขาวม้าพันบาดแผล เสียงลมหายใจของเขาหนักและขาดช่วง กลิ่นสมุนไพรจากยาหม่องในมือเธอลอยแตะจมูก รสเค็มของเลือดซึมเข้าสู่ปลายลิ้น ดวงตาของเขาสั่นไหว แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักและรวดเร็วดังจากปลายตรอก เงาดำสูงใหญ่กำลังใกล้เข้ามา กลิ่นบุหรี่ฉุนแรงปะทะจมูก หญิงสาวเงยหน้าช้าๆ และสิ่งที่เธอเห็นทำให้ร่างเธอแข็งค้างใบหน้าของชายร่างสูงถูกเงาหมวกบังไว้ ดวงตาคมกริบจ้องตรงมาที่เธอ ริมฝีปากยกยิ้มเพียงข้างเดียว แต่ในแววตากลับเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งกลางฤดูหนาว เขาก้าวข้ามแอ่งน้ำโดยไม่สนว่าหญิงสาวกับเศรษฐีเฒ่าจะมองอยู่ เสียงรองเท้าหนังหนักๆกระแทกพื้นดังสะท้อน ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เศรษฐีเฒ่าพยายามยันตัวขึ้น แต่ความเจ็บปวดจากหัวไหล่ทำให้เขาทรุดกลับลงไป ชายแปลกหน้าหยุดยืนเพียงหนึ่งก้าวจากเธอ กลิ่นเหงื่อผสมควันบุหรี่ลอยคลุ้งรอบตัว มือของเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อคลุม เธอได้ยินเสียงโลหะกระทบกันเบาๆ ลมหายใจของเธอติดขัดในลำคอ สายฝนเริ่มแรงขึ้น หยดน้ำเย็นเฉียบไหลเข้าตามคอเสื้อ ดวงตาเศรษฐีเฒ่าจ้องชายตรงหน้าไม่กระพริบ ความรู้สึกประหลาดเริ่มก่อตัวในอก เหมือนกำลังจะเกิดบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับ มือของชายแปลกหน้าดึงวัตถุออกมาอย่างช้าๆ เสียงโลหะขูดกับกันยิ่งชัดขึ้น แสงวาบสะท้อนจากคมมีดสั้นในมือเขา ดวงตาของหญิงสาวขยายกว้าง ฝ่ามือที่ยังจับผ้าพันแผลเริ่มสั่น ลมแรงพัดผ่านตรอกแคบ กลิ่นสนิมจากใบมีดผสมกับกลิ่นคาวเลือด เศรษฐีเฒ่ากัดฟันจนกรามขึ้นสัน เขาพยายามจะขยับเพื่อบังหญิงสาว แต่ร่างกายหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นเปียก ชายแปลกหน้าโน้มตัวลงใกล้ เสียงฝนกระแทกพื้นยิ่งดังรัว เงาของเขากลืนใบหน้าทั้งสองคนไว้ในความมืด มีดค่อยๆขยับลงต่ำ ปลายคมเกือบแตะผิวของเศรษฐีเฒ่าทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งตะกุกตะกักจากอีกด้านของตรอก เด็กชายตัวผอมถือถังน้ำเก่าในมือ หยุดชะงักเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ดวงตาเขาสั่นระริกเหมือนกำลังจะร้องไห้ ชายแปลกหน้าหันขวับไปมอง แววตาคมเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เขาขยับมีดหมุนกลับปลายขึ้น ราวกับคิดจะปิดปากพยานตัวน้อย ลมฝนพัดแรงจนเส้นผมของหญิงสาวปลิวปะทะใบหน้า เด็กชายก้าวถอยหลัง เสียงน้ำในถังสั่นกระทบขอบโลหะดังกรุงกริง หญิงสาวตะโกนออกมาทั้งที่เสียงแทบขาดห่วง เศรษฐีเฒ่าพยายามเอื้อมมือคว้าข้อมือชายแปลกหน้า แต่ความหนาวและเจ็บปวดทำให้แรงเขาแทบหมด ChatGPT เซคมมีดสะบัดหลุดจากมือเศรษฐีเฒ่า แสงจากฟ้าผ่าข้างนอกวาบสว่างเข้ามาในตรอก เผยให้เห็นรอยสักเสือดำเต็มหัวไหล่ของชายแปลกหน้า สายตาเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกระด้างและดุดันยิ่งกว่าเดิม หญิงสาวก้มลงหยิบก้อนหินที่อยู่ใกล้มือ ความเย็นจากพื้นดินซึมเข้าสู่ฝ่ามือเธอ เสียงหัวใจของเธอเต้นดังจนได้ยินชัดในหู เด็กชายยืนตัวแข็งมือกำถังน้ำแน่น ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระแทกน้ำกระเซ็นสูง เศรษฐีเฒ่าเพ่งมองอย่างรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง ลมหายใจของเขาหนักและสั้น ภาพความทรงจำเก่าเกี่ยวกับรอยสักนั้นแล่นกลับมาอย่างฉับพลันมันคือรอยสักเดียวกัน กับชายที่เคยบุกปล้นคฤหาสน์ของเขาเมื่อหลายปีก่อน คืนที่เมียและลูกสาวของเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย เสียงกรีดร้องในความมืดยังฝังอยู่ในหู เศรษฐีเฒ่ารู้สึกเหมือนเลือดในร่างเย็นชืด มือกำแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ สายตาของเขาจ้องมีดที่สะท้อนแสงฝน ทุกวินาทีเหมือนกำลังลากยาว หญิงสาวยังถือก้อนหินไว้ ปลายนิ้วชาเพราะแรงกด เสียงฝนกลบทุกอย่างจนเหลือเพียงจังหวะหัวใจ เด็กชายหายใจหอบถี่ ดวงตากวาดมองหาทางหนีที่ไม่มีอยู่จริงชายแปลกหน้าค่อยๆยกมีดขึ้นสูง หยดน้ำฝนไหลลงตามคมใบมีดเป็นเส้นยาว แสงวาบจากฟ้าผ่าทำให้โลหะสว่างขึ้นในชั่วพริบตา หญิงสาวกัดฟันแน่น กล้ามเนื้อแขนเกร็งราวกับพร้อมจะขว้างหินในมือ เศรษฐีเฒ่าขยับตัว ความเจ็บปวดแล่นผ่านหัวไหล่เหมือนถูกแทงซ้ำ แต่ดวงตาเขาเต็มไปด้วยไฟแห่งความแค้น เด็กชายก้าวถอยหลังชนกำแพงอิฐเย็นชื้น เสียงลมหายใจของเขาสั่นเครือ ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามา เงาของเขากลืนแสงที่เหลืออยู่ คมมีดค่อยๆลดลงตรงหน้าเศรษฐีเฒ่า ลมหายใจร้อนเผาของเขาเป่าปะทะใบหน้าคนแก่ และในเสี้ยววินาทีนั้นเสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นจากด้านหลัง เสียงดังนั้นคือเสียงไม้กระทบกันอย่างแรง ชายแปลกหน้าชะงัก ดวงตาเบิกกว้างหันกลับไปมอง ร่างของชายชราผิวคล้ำในเสื้อฝนขาดวิ่นยืนอยู่ตรงปากตรอก ในมือเขาถือท่อนไม้ยาวเปื้อนโคลน สายฝนทำให้เส้นผมของชายชราที่ยืนอยู่แนบกับใบหน้า หยดน้ำไหลตามร่องแก้มลึก เขาไม่พูดอะไร เพียงก้าวช้าๆเข้ามา ปลายท่อนไม้ลากกับพื้นส่งเสียงแฉกๆ หญิงสาวมองสลับระหว่างชายชราผู้มาใหม่กับชายมีมีด เศรษฐีเฒ่าขมวดคิ้วแน่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เด็กชายขยับตัวหลบไปด้านข้าง ในอากาศมีเพียงกลิ่นฝนกลิ่นโคลน และความตึงเครียดที่หนาแน่นชายแปลกหน้าขยับถอยหนึ่งก้าว คมมีดยังชี้ลงแต่แรงกดในมือเริ่มเปลี่ยน สายตาของเขาจับจ้องชายชราผู้ถือท่อนไม้ แววระแวงฉายชัดในดวงตา เสียงฝนราวกับตกหนักขึ้น ละอองเย็นซึมผ่านเสื้อผ้าทุกชั้นจนถึงผิว เศรษฐีเฒ่ามองภาพตรงหน้า หัวใจเขารู้สึกบางอย่างคล้ายความคุ้นเคย แต่จับต้นสายปลายเหตุไม่ได้ ชายชราก้าวเข้าอีก ปลายท่อนไม้ยกสูงขึ้นเพียงเล็กน้อย หญิงสาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เด็กชายย่อตัวลงต่ำเหมือนเตรียมพุ่งหนี เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนในตรอกแคบจนพื้นสั่นเล็กน้อย ชายแปลกหน้าหลุบตามองมีดในมือ นิ้วของเขากระชับด้ามแน่นขึ้นอีกครั้ง กล้ามเนื้อแขนเกร็งจนเส้นเอ็นนูนชัด หยดน้ำฝนจากเส้นผมไหลลงข้างแก้ม ปนกับหยดเหงื่อที่ขมขื่น ชายชราผู้ถือท่อนไม้หยุดยืนเพียงสองก้าวจากเขา เสียงฝนกระทบไม้ดังติกติก ดวงตาของชายชรานั้นนิ่งสนิท เหมือนเฝ้ารอจังหวะสุดท้าย เศรษฐีเฒ่ามองทั้งคู่สลับกัน ลมหายใจถี่และสั้นลงเรื่อยๆ หญิงสาวยังกอดก้อนหินแน่นในมือ เส้นเลือดบนหลังมือปูดชัด เด็กชายเลื่อนสายตาไปที่ถังน้ำในมือ แววตาเขามีประกายบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นการเคลื่อนไหวแรกก็เกิดขึ้นเด็กชายเหวี่ยงถังน้ำขึ้นสุดแรง สายน้ำเย็นจัดสาดใส่ใบหน้าชายแปลกหน้าเต็มๆ เสียงน้ำกระแทกดังปัก มีดในมือเขาสะดุดหลุดจากการจับ ปลายคมกระทบพื้นดังฉึก ชายแปลกหน้าถอยหลังอย่างตกใจ น้ำฝนกับน้ำในถังไหลรวมกันเป็นสาย หยดน้ำไหลลงจากรอยสักเสือดำจนดูเหมือนเลือดดำเคลื่อนไหว ชายชราผู้ถือท่อนไม้ไม่รอช้า ก้าวพรวดเข้าไปพร้อมฟาดลงอย่างแรง เสียงกระแทกดังสนั่นในตรอกแคบ ร่างชายแปลกหน้าทรุดลงกับพื้น เศรษฐีเฒ่ากลั้นหายใจมองภาพนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก และในความมืดของฝนพรำเขาเริ่มจำได้ว่าเคยเห็นใบหน้าชายชรานี้ ที่ไหนมาก่อนมันคือใบหน้าของคนใช้เก่า ผู้หายไปหลังเหตุปล้นคฤหาสน์ในคืนนั้น คนที่เขาเคยคิดว่าทรยศและร่วมมือกับโจร แสงฟ้าผ่าแลบผ่านเผยให้เห็นร่องรอยแผลเก่าตามขมับและแก้มของชายชรา เศรษฐีเฒ่ารู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง เสียงฝนเสียงลมหายใจเสียงหัวใจ ทุกอย่างผสมกันเป็นจังหวะหนักหน่วง หญิงสาวมองทั้งคู่ด้วยความสับสน เด็กชายยังยืนกำถังน้ำว่างในมือ ชายชราหันมาสบตาเศรษฐีเฒ่า ในดวงตานั้นมีทั้งความเจ็บปวดและความโกรธเก่า ริมฝีปากขยับช้าๆ เปล่งคำพูดที่ทำให้เลือดในกายของเศรษฐีเฒ่าเย็นเฉียบในทันที ข้าไม่ได้ทรยศ เสียงของชายชราหนักและต่ำ กลบแม้กระทั่งเสียงฝนที่ยังรัวไม่หยุด เศรษฐีเฒ่านิ่งงัน ดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกตอกตรึงกับความจริงที่ไม่คาดคิด ชายชราก้าวเข้ามาใกล้อีก หยดน้ำฝนจากปลายท่อนไม้ตกกระทบพื้นเป็นจังหวะ ใบหน้าของเขาเปียกชุ่มแต่ดวงตาไม่ไหวเอน หญิงสาวกวาดมองทั้งสองด้วยหัวใจเต้นแรง เด็กชายขยับเข้ามาใกล้หญิงสาวเหมือนหาที่ปลอดภัย ร่างของชายแปลกหน้ายังนอนนิ่ง แต่เสียงครางต่ำๆเริ่มเล็ดลอดออกมา เศรษฐีเฒ่าหันไปมองอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกว่าทุกสิ่งกำลังจะพลิกอีกครั้งแล่นวาบในอก